มื้อนี้ยายแววมาปลงผมพระนาคเด้อจ้า ปลงผมเรียบร้อยแล้ว สรงน้ำพระนาค อาบน้ำให้พระนาคจ้ะ
มา หดน้ำ
ไป เรียงคิว เข้าคิวเลย
เอาเข้าแถว เข้าแถว เข้าแถว เป็นแถวเลย เข้าเป็นแถว เข้าเป็นแถว
เป็นแถวเลย ดูเพื่อนๆ เพื่อนๆ พระนาค สิได้เป็นพระนาคแล้ว อาบน้ำให้นาค น่ารัก น่ารัก เบิ่งกล้องนำ เบิ่งกล้องพุ้น เบิ่งพุ้น เบิ่งพุ้น
หมดแล้วก็ออกไป
เอาเท เวลาเทน้ำเทสูงๆ จะสวย
โอ้ น้ำบ่เย็นวะ
บ่สะดุ้งเนาะ
บ่สะดุ้งติ
ให้หมดเล็กๆ ลงมาน้ำแข็ง
บ่สะดุ้งเนาะ
สายน้ำจะสวย
สู่ขวัญพระนาคเอ่ย ไปอันโกนหัวมาแล้วจ้า บัดนี้ก็สิมาสู่ขวัญพระนาคเด้อพี่น้อง มอบขันให้อาจารย์
สาธุ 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 สาธุ
เบิ่งบรรยากาศข้างนอกจ้ะ บรรยากาศข้างนอก แล้วโต๊ะจีนก็เริ่มตั้งแล้วจ้ะพี่น้อง ญาติพี่น้องก็เริ่มมาละ แขกก็เริ่มมาละ คุณจ้ะ สู่ขวัญพระนาคแล้ว กำลังสู่ โต๊ะนี้ก็จะมีเหล้า มีเบียร์ มีน้ำอัดลม มีน้ำเก๊กฮวยเนาะพี่น้อง กำลังสู่ขวัญจ้ะ
ไปทำเสียนาคสะอาดคนใส่ที่เป็นเกินแก้วสมใจ เด็กเด็ก
<laughs> เห็น อีน้าก็เห็น อีน้าส่องแสงก็เห็น
อย่างน้อยเข้าสู่ห้องลอยสีได้ แม่นวันนี้จันทร์โจกลอยสีมากับ กาตาเลิกตัวชื่อว่ามหาใจ อันนาการไปสู่เม็ดใดเกษตรสู่เสาน้อยลอยสีเป็นมหาโจกในมหาใจ ราหูไปเป็นกูพุทธาเข้าห้อง ต้องเมตนนาสนทนมาวรละไมลามิตาทิใจมหาอุจจาระคณามาโยกอุตตมโจกคำคงเอามาวางลงในภาค เกษตรร้อยสีเม็ดวันนี้ก็พร่ำได้เป็นวันนี้เป็นวันลาภะอันใหญ่ได้เงินหมื่นคำ
ก็จะเป็นข้าวตอกดอกไม้เอาไว้โรย อันนี้ก็ขนมปาดเด้อพี่น้อง มาแจกมายายเพิ่น
แล้วเพื่อ
น้องไอจี จีขา ไอจีขา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงบ่มีแล้ว เข้ามาในพี่มันค่อยเย็น นี่ เอาไปเด็ดดอกนี่
ว่ามา มา แม่นว่าลูกรักแทนแม่คนนี้นะ ตามประเพณี แต่ก่อนเขาว่าก่อนให้คนมาผู้ข้า ต้องกาปาในต้องแม่จอมทันคันว่าแม่จักนอน
แขกก็เริ่มทยอยมาแล้วจ้ะ นั่นก็
แม่ก็มาก่อยแซมก่อยจูม ก่อยเอามืออุ้มจอ
สวัสดีค่ะ มาร่วมงานบวชครูเฟรมนำยายแววด้วยจ้ะ พากันเฮ็ดข้าวตอกดอกไม้ ยายวินเตรียมไว้หมดแล้วจ้ะ กำลังสู่ขวัญอยู่ ขวัญนาค เดี๋ยว นั่งอยู่ตีนนะ ใกล้ มางานบวชน้องยานปะ
ผมไปศึกษาธรรมะและกับพระวินัยนะครับ เพื่อสืบทอดศาสนาพุทธนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกับผมก็ขอให้ความดีงามนะครับ ความเพียรพยายามนะครับ ความดีทุกสิ่งทุกอย่างของน้องเฟรมนะครับ ส่งเสริมให้น้องเฟรมหรือครูเฟรมนะครับ ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับ หลังจากสึกมาแล้วก็ขอให้ได้บรรจุ ได้ห้องบรรจุนะครับ และอนาคตก็เป็นคุณครูดีๆ ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผม ขอเสียงตบมือให้กับครูนี่จิมครับ ครูนี่จะร้องเพลงนะครับ เปิดฟอหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ ฟอโอได้ให้เอานะครับ
บ่ใจ้นะครับผม ครับ เจ้าภาพนะครับ เปิ้นจะมากล่าวขอบคุณนะครับ พบปะกับแขกผู้มีเกียรตินะครับ เรียนเชิญป้อหลวงสุเวช นครไธสงนะครับเนาะ อยู่ไหนตังใดครับ มากล่าวขอบคุณนะครับ ป้ออี่แม่บ้านเฮานะครับ ตี้มาร่วมงานวันนี้ครับผม
วันตี้ 2 เฮาได้เตรียมงานมาเมินแล้วนะครับ ก็คือจัดหื้อหลานได้บวชนะครับ วันนี้ก็บ่มีหยังนะครับ ก็ขอขอบคุณอี่ป้ออี่แม่ทุกท่านทุกคนนะครับ ตี้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ผมก็บ่มีหยังนะครับ เดี๋ยวก็หื้อครูนี่ร้องเพลงก็แล้วกั๋นนะครับเนาะ ขอบคุณครับ
เขาคงบ่เจ็บปานนั้น อดีตบ่ลา ทำใจคงบ่หนักหนา แต่อ้ายคนนี้ บ่ตายก็คงเป็นบ้า มีค่าเข้าลมหายใจ
จริงหวังแต่ง แก้มแดงไม่ให้เป็นรอง ขอจับขอจอง
ลุงพันธุ์ไปไหนวะ
วันนี้ต้องกินน้ำตา วันหนุ่มอุบลรีบกลับมา เช็ดน้ำตาน้องนั่งรอพี่
เห็นน้ำท่วมนา ก็เปลี่ยนสัญญา สิ่งใดบอก ขอให้น้องคอยรอ จะไปขอน้องนางปีใหม่
เดี๋ยวก่อนค่ะ คนตาย
เดี๋ยวจะเอาไอ้รถแต่งครัวไว้แล้วจ้ะ เดี๋ยว 2 โมงก็จะแห่กัน พอน้องเลย เอาแฮง
โอ้ย มาลัยน้ำใจ ขอบคุณมากๆ
กำลังแห่จ้ะ ขบวนแห่ ยิ้มหน่อยค่ะ แม่พระนาค ยิ้มหน่อย นี่ก็เครื่องพระบวช
จะติดตามตนไป ก็มีที่สิ้นสุดตลอดจนสุดท้ายและทุกไปตลอดมา และบุญกุศล
นั่งหั้นละ นั่งหั้นละ
ด้วยความกตัญญูกตเวที ด้วยความประพฤติดีปฏิบัติชอบของเธอนั้น ย่อมเป็นดีทั้งสองฝ่าย ทั้งแก่ตัวเองและแก่
พระครูมาบวช
อันก๋านตี้จะประพฤติดีปฏิบัติชอบได้นั้น พระบูรพาจารย์จึงได้สอนว่าจะอุทกกรรมฐานก่อน
พิธีบวช เวลาเดินนะ บ่ต้องเข้ามาเด้อ บ่ต้องเข้ามาเด้อ
Suṇāsi ṭhitā tejā āyante saccakālo buddhakālo yaṃ jātaṃ taṃ saṅghamajjhe pucchante santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Santi mā kho vitthāsi, mā kho vako ahosi, evaṃ taṃ pucchissante, santi te evarūpā ābādhā. Buddhaṃ natthi bhante. No se nāsi rājabhaṭo anuññāto se mātā.
อ่ะ โยนมา ไอ้จี อ่ะ ช่วย พี่ก้าช่วย ไอ้จี ใส่บาตรผ้าไหมนะ
พี่ไปอยู่ข้างหน้าเลย อุ้ย นั่น
จะอยู่ให้กำลังใจ จะให้กำลังใจนะ
เดี๋ยวข้างหลังคือว่าใคร
ให้กำลังใจ
เสียหันข้างหลังเนาะ
ให้กำลังใจ
เออ มึงไปเก็บ ไปเก็บ
กล้องไม่ไกล ยืนดีๆ น่ะ กล้องยืนดีๆ น่ะ
เออ
ตั้งสองแถวก่ะ ตั้งสองแถวก่ะ
ลูกสาว
เร็วๆ มาแหม มาแหม เร็วๆ
ใส่นี่ก่อน ใส่นี่ก่อน นี่คือกำลังใจแหละ วิทย์
ว้าว นี่ก็หวานนี่แหละ
โก้ละ เจ้าอินหวานเนาะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เกินไปก็หวานเลี้ยง